จะต้องมีการตีฆ้องร้องป่าวทำ MOU จัดฉากเอาหน้ากันไปก่อนอย่างงี้ไง เขาว่ามานะ เขาว่ามา เขาว่ามา ได้แล้วล่ะแสงได้แล้วล่ะไปเปิดแอร์ให้ฉันก่อนดีกว่า สวัสดีเขาว่ามาอย่างนั้นน่ะ เขาว่ามาอย่างนั้นน่ะเอาละสิพวกเธอเอาละสิวะเอาละสิวะเอาละสิวะอ่ะทุกคน เปิดตะกร้ามานะตอนนี้นะ มามี สครับเอาสครับมาเปิดน้ำข้างนอกเดี๋ยวเราจะขายสครับ ดีไหมดีไหม มาทุกคนมาค่ะมาค่ะมาค่ะเดี๋ยวเปิดตะกร้าใหม่ให้ เดี๋ยวเปิดตะกร้าใหม่ให้อ่ะปิดตะกร้าไปก่อน ปิดตะกร้าไปก่อนจ้า ปิดตะกร้าไปก่อนจ้า สั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะโอเค ทุกคนมาต่อไปนะคะทุกคน สั่งซื้อแล้วเนาะโอเคค่ะ มีคนถามดร.มัลลิกาเยอะมากเลยว่า นะ ว่าหลังจากนี้นายกรัฐมนตรีจะปราบสแกมเมอร์ไหม หลายคนถามบอกว่าไอ้ที่เขาจับมือกันทำ MOU เมื่อวานนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ มันจะเป็นปฏิบัติการที่สามารถเกิดขึ้นได้ไหม ทุกคน การจับมือใดๆก็ตามแต่ มันเป็นสิ่งที่แก้ผ้าเอาหน้ารอด การทำ MOU ใดๆก็ตามแต่ วันก่อนนายกรัฐมนตรีเคยพูดตอนที่ไปทำ MOU นะคะกับประเทศเขมร เป็น MOU เพื่อสันติภาพโดยมีโดนัลด์ทรัมป์ เป็น คนที่เสี่ยมอยู่ข้างหลังประเทศกัมพูชา แล้วก็ไปจับมือกันที่ประเทศมาเลเซียซึ่งประเทศมาเลเซียเป็นประธานอาเซียน ก็เลยไปจับมือกันที่นั่นจำได้ใช่ไหมคะ แล้วเราเสียอะไร ระหว่างที่เรายังไม่ได้แผ่นดินคืนสันติภาพเนี่ยปรากฏไปเซ็นแล้วเราก็ขนอาวุธหนักออกแล้วเราก็เสียดินแดนไปไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองจานไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองยาแก้วไม่ว่าจะเป็นตรงท่าเส้นของจังหวัดตราด ซึ่งมีบ่อนคาสิโนเนี่ยไม่รู้ของใครลงทุนแม่งค่อมหัวกระบาลทหารอยู่ตรงจุดนั้นแม่งก็ยังไม่ลื้อ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยปราสาทตาควาย อย่ามาบอกว่าไม่เสียมึงเสียไปแล้ว ปราสาทตาควายเสียตั้งแต่วันที่24กรกฎาคมเสร็จแล้วเนี่ยรัฐบาลของยายแพทองธารเนี่ยก็ส่งภูมิธรรมไปจับมือกับประเทศกัมพูชาในวันที่28ทหารเนี่ยด้วยความที่รักชาติรักแผ่นดิน ก็ บุกอย่างหนักมากตะลึงบึงตะลึงบึงตะลึงบึงตะลุยบุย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 บนภูมะเขือยึดภูมะเขือมาได้ ซึ่งจริงๆแล้วภูมะเขือเนี่ยตายเป็นเบือตุยเป็นเบือคนที่ตุยเป็นเบือเนี่ยคือทหารกัมพูชา ได้ข่าวว่า ไอ้ที่ตุยเป็นเบือเนี่ยเก็บศพออกมา12อีที่เหลือเนี่ยเต็มฐานเลยกี่ศพก็ไม่รู้แต่ปรากฏว่า แรงกากินไปหมดแล้ว อยู่ในเหวข้างล่างเนี่ยแรงกากินไปหมดแล้ว ขณะเดียวกันพอหลังจากที่ประชาชนดราม่าว่านายกรัฐมนตรีไปเซ็น MOU ทำไม เซ็นสันติภาพทำไม โดยที่ไม่ถามทหารก่อนและไม่ถามประชาชนคนไทยก่อน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายคนก็บอกว่าอ๋อเรื่องนี้เป็น MOU เป็นข้อตกลงเฉยๆ จะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรเราไม่ได้สูญเสียอะไร หลายคนที่พูดเช่นนี้โดนด่าเละเลยไม่ว่าจะเป็นนายกหรือไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคนใดโดนด่าเละเลย ขณะเดียวกันหลังจากนั้นมาปุ๊บเมื่อวานปรากฏมีเหตุการณ์ตำรวจเกิดขึ้นเป็นเดือนๆบิ๊กโจ๊กเปิดประเด็นมา2 เดือนปรากฏแทนที่ตำรวจจะต้องมีการเอาข้อมูลบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีควรจะเอาข้อมูลบิ๊กโจ๊กเนี่ยไปจับกุมไอ้ขบวนการแกสแกมเมอร์ที่หลอกลวงประชาชนคนไทยไอ้พวกขบวนการตอง8ตอง9ตองอะไรก็ตามแต่ไอ้พวกขบวนการที่ไปดูดเงินเอาจากประชาชน แต่ปรากฏระหว่างที่ตำรวจยังไม่ปฏิบัติการใดๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทันใดภายในวัน2 วันที่ผ่านมานั่นก็คือปฏิบัติการพวกตำรวจแก่ซึ่งอยู่ในคณะกรรมการกตร.ออกมาปกป้ององค์กรตำรวจโดยที่ มิได้ปกป้องข้อเท็จจริงและมิได้ปกป้อง ธรรมาภิบาลขององค์กรมิได้ปกป้องกฎหมายแต่เสือกออกมาปกป้ององค์กรตำรวจซึ่งองค์กรตำรวจกลายเป็นองค์กรที่เละเฟะฟอนเฟะอย่างหนักมาก หลังจากนั้นปุ๊บนายกรัฐมนตรีอาแปะ ก็ถูกนำตัวขึ้นมาชูขึ้นอยู่เหนือองค์กรใดๆในฐานะเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของประเทศ ไม่สน4ไม่สน8มา2 เดือนปรากฏว่าล่าสุดเป็นประธาน MOU เป็นประธาน MOU ระหว่างประเทศเขมรอันนี้เป็น MOU อีกอันหนึ่ง MOU อะไรเป็น MOU ขายผ้าเอาหน้ารอด เป็น MOU จับองค์กรปปงปปช จับองค์กรปปงที่ดูแลกฎหมายฟอกเงิน จับองค์กรเกี่ยวกับสอบสวนกลางองค์กร DSI ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับคดีพิเศษต่างๆและก็จับองค์กรตำรวจมาร่วมมือกันประมาณ 3-4-5 องค์กรจับมือประสานเป็นแผงปลาจากนั้นแล้วบอกว่า เราจะปราบสแกมเมอร์เราจะปราบสแกมเมอร์เราจะปราบโจรสแกมเมอร์ พอเขียน MOU เสร็จปุ๊บ นายกรัฐมนตรีบอกว่าทุกคนใหญ่ๆทั้งหมดเลยอยู่บนเวทีถ้ามีข้อมูลคนใดมีข้อมูลก็เอาไปให้ผบ.ตร.คนใดมีข้อมูลก็เอาไปให้ปปง.คนใดมีข้อมูลก็เอาไปเขาเอาไปให้นายกรัฐมนตรีตั้งเดือน2 เดือนแล้ว เขาเอาไปให้คุณนั่นแหละตั้งเดือน2 เดือนแล้วแล้วไม่สน4ไม่สน8ไม่ได้สั่งการบัญชาการใดๆล่ะระวังนะนายกรัฐมนตรีได้ข้อมูล ในการ ให้ดำเนินคดี กับโจรกับผู้ร้ายแต่ปรากฏนายกรัฐมนตรีเออเอเตอร์ผ่านไปเดือน2เดือนยังเออเอเตอร์นายกรัฐมนตรีเป็นประธานตำรวจนะ ถ้าได้ข้อมูลและไม่ปฏิบัติการจับโจรผู้ร้ายไม่ว่าโจรผู้ร้ายนั้นอยู่ในสภาโจรผู้ร้ายนั้นอยู่ในครม.หรือโจรผู้ร้ายนั้นอยู่ในเขมรแล้วไม่จับกุมนายกรัฐมนตรีจะโดนข้อหามาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่มิชอบ เข้าใจที่พูดนะคะเข้าใจที่พูดค่ะ ตามนั้นนะคะ ไอ้มี่เอากรรไกรมาก่อนยังไม่เสร็จเลย มีการตั้งอนุกรรมการ ตั้งอนุกรรมการเพื่อมาตรวจสอบว่าสแกมเมอร์มันอยู่ที่ไหน แล้วก็มาตรวจสอบว่าบรรดาพวกที่พนันออนไลน์มันอยู่ที่ใดแล้วก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอีก2อนุกรรมการนั้นอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเป็นอนุกรรมการติดตามงานว่ามันประสบความสำเร็จในการไปจับกุมไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่ จากนั้นจะตั้งอนุกรรมการขึ้นมาอีก2ชุดเพื่อที่จะประกบอีก3ชุดที่ตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ จากนั้นเพื่อที่จะไปติดตามว่าอีก3ชุดที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันปฏิบัติการไปถึงไหนอย่างไร จากนั้นตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบอีก5กรรมการชุดที่เหลือเพื่อประกบเป็นชุดอนุ เพื่อที่จะจัดการว่า มันก็จะต้องมีการดูแล นะ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ บรรดาพวกสแกมเมอร์ที่ดูดเงินคนแก่ออกไปนั้นเนี่ยนะมันเนี่ย จะมีการตั้ง คณะกรรมการชุดที่จะต้องรายงานนายกรัฐมนตรีเนี่ยอีกกี่ชุดและหลังจากที่ตั้งกรรมการชุดที่รายงานนายกรัฐมนตรีจะมีคนของนายกรัฐมนตรีซึ่งอาจจะเป็นเลขานายกหรือว่าอาจจะเป็นรองเลขานายกซึ่งจะต้องนะคะขึ้นมาเป็นประธานอนุกรรมการนั้นอีกรอบหนึ่งเพื่อกลั่นกรองข้อมูลที่จะรายงานต่อนายกรัฐมนตรีอีกคำลบหนึ่ง นั่นแหละค่ะวิธีการตั้ง MOU แปลว่าตั้งเพื่อไม่ปฏิบัติการ มิมี่เอาจัดไปจัดไปจัดไป ขณะเดียวกันหลังจากที่มีการเซ็น MOU เมื่อวานตำรวจก็ได้มีการไปจับกุมสแกมเมอร์แล้วยัง ทำไมล่ะรอคณะอนุกรรมการที่มีการจัด ตรวจสอบอยู่เนี่ยยังไม่สรุปมา สวัสดีทุกคน เสร็จแล้วก็จะเป็น MOU เนี่ยที่ไม่สามารถปฏิบัติการได้ ทำไมล่ะมันเป็นหน้าที่ เรื่องอะไรมึงจะมาจับองค์กรที่มีหน้าที่อยู่แล้วไปนั่งทำสัญญากัน นั่งทำสัญญากันหาพระแสงขอหอกอะไรหน้าที่คือกระจายตัวกันไปแล้วก็ทำตามกฎหมาย องค์กรใดมีกฎหมายอะไรก็ไปทำตามกฎหมายนั้น องค์กรใดมีหน้าที่จับเพื่อไปสอบสวนก็จะต้องดำเนินการตามนั้นแล้วกรรมาธิการเนี่ยเขามีหน้าที่อยู่แล้ว กรรมาธิการความมั่นคงกรรมาธิการตำรวจกรรมาธิการอะไรมีหน้าที่ในการเรียกสอบสวนข้อมูลต่างๆอยู่แล้วกรรมาธิการที่ไม่ได้เรียกสอบสวนข้อมูลสิเป็นกรรมาธิการที่ไม่มีงานทำ เพราะฉะนั้นกรรมาธิการความมั่นคงดร.มัลลิกาเคยเป็นไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยบอกว่าตรงนี้
มันมีอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็ฉันไม่ตรงนี้มันไม่คันไง
เอาออกตรงนี้ก่อนดีค่อยเอาออกตรงนั้นนะ
เดี๋ยวก็ได้เลือดพอดี ไอ้ตรงคันมันอยู่ตรงนี้ อ่ะ มันคันอยู่มันต้องตัด คือการที่เราเนี่ย จะไปเซ็น MOU อะไรกันโดยที่เรามีหน้าที่อยู่แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นแล้วหรอก ตำรวจมีหน้าที่จับโจรโจรอยู่ในสภาก็ไปจับในสภา โจรอยู่ในครม.ก็ไปจับครม.โจรอยู่ใกล้นายกก็ไปจับที่นายกโจรอยู่ใกล้ใครแล้วก็จับคนนั้นแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะหน้าที่ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยก็เท่ากับกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ประเทศใดก็ตามแต่กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์มันก็จะถูก ล้มระเนระนาดเหมือนกับประเทศเนปาลน่ะ เข้าใจที่พูดนี้ไหมล่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะรักษาอำนาจกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์คือคนที่ถืออำนาจรัฐาธิปัตย์ คนที่ถืออำนาจรัฐาธิปัตย์คือนายกรัฐมนตรี ที่ประชาชนเลือกมาซึ่งสสเลือกมาในสภาก็แปลว่าประชาชนเลือกมาขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ถืออำนาจรัฐาธิปัตย์บังคับใช้ตามกฎหมายก็คือตำรวจคือเจ้าหน้าที่ของรัฐะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญถ้าเราไม่รู้ว่าหน้าที่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของเราก็จบเฮ การทำ MOU ระหว่างตำรวจกับปปงนั้นไม่ใช่คณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยมีตำรวจอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ขณะเดียวกันคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบวินัยของตำรวจเนี่ยมีคณะกรรมการทั้งกตร.แล้วก็คณะกรรมการตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้วตามกฎหมายพรบตำรวจใหม่อยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเราเนี่ยได้เอาเนี่ยข้อมูลจากคณะกรรมการเหล่านี้เนี่ยไปสู่ปฏิบัติการจับกุมตามกฎหมายหรือว่าให้ออกไล่ออกตำรวจที่รับส่วยตามกฎหมายแล้วหรือยังนึกออกใช่ไหมคือเราจะต้องไม่ทำอะไรให้มันเป็นสองสามมาตรฐานเราต้องสร้างมาตรฐานเดียวมาตรฐานเดียวคือมาตรฐานกระบวนการทำหน้าที่ตามกฎหมายนี่แหละ และนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งนะคะ แยกขอโทษนะคะท่านนายกพูดตรงๆเลยถ้าเกิดนายกรัฐมนตรี แยกไอ้เรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ แยกไอ้เรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแยกออกจากกันไม่ได้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไม่ได้เพราะว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศเนี่ยมันจะต้องแยกดีแยกชั่วแยกผิดแยกถูกได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีหลักฐานข้อมูลว่ามันมีนะคะคน นะคะที่มีหลักฐานไม่ว่าจะคนนั้นจะเป็นราชการหรือเป็นการเมืองเราก็จะต้องยังไงเราต้องปฏิบัติการเพราะว่าเราเป็นอะไรเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่นายกรัฐมนตรี เราเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจ นายกเนี่ยเป็นประธานตำรวจโดยตำแหน่ง นะคะและนอกจากนั้นท่านยังเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเสียอีกด้วยมหาดไทยเนี่ยจะเป็นรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในของประเทศกอรมนน่ะ รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นรองจากผบตร รองจากผบตบ นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งผบทบเนี่ยเป็นเบอร์สองรัฐมนตรีมหาดไทยก็เป็นเบอร์สองรองลงไปมันเป็นโครงสร้างที่ทับซ้อนกันอยู่อ่ะท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมที่สิ่งที่ดร.มัลลิกาพูดอ่ะใช่ไหมคะ สวัสดีทุกคน
เจ็บไหม ออกแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับจ้า มันมีอีกเรื่องหนึ่งช้อยเธอทราบเรื่องหรือยัง ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คือรัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้วซึ่งคนนี้เป็นข้าราชการ น้ำดีคนหนึ่งในกระทรวง ท่องเที่ยวไม่ใช่ขอโทษกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงอ่ะปัจจุบันเนี่ยอายุเยอะแล้วเกษียณราชการไปวันนี้เขาได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศเนาะ ปรากฏนักข่าวเอาไมค์ไปใส่ใต้คางนักข่าวก็ไวมากนักข่าวไวเพราะว่าทางฝั่งเขมรมันโพสต์กันเต็มโซเชียลไปหมดเลยมันบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะจะมีการปล่อยตัวเชลยศึก มึงนึกดูก็แล้วกัน ประชาชนไทยยังไม่รู้ขี้หมาเลยเจ้าหน้าที่ไทยยังไม่รู้ขี้หมาเลยแต่ฝั่งประเทศเขมรเนี่ยประชาชนมันรู้หมดแล้วว่าประเทศไทยจะกำลังเตรียมในการปล่อยเชลยศึกของประเทศเขมรที่มันอยู่กับประเทศเรามา12ศพ12คนอ่ะ นั่นแหละ จากนั้นปุ๊บปรากฏว่าผลจากการเจรจาแล้วก็ยุติสันติภาพกันที่ประเทศมาเลเซียนั่นแหละที่โดนัลด์ทรัมป์มาแล้วก็ได้แร่ rare earth ไปอ่ะ ปรากฏล่าสุดนะคะ นักข่าวก็เลยไปรอท่านสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ที่สนามบินสีหศักดิ์ซึ่งเป็นคนที่จะต้องรู้ดีกว่าใครใช่ไหมคะล่าสุดยอมรับแล้วค่ะว่าไทยเตรียมที่จะปล่อยตัวเชลยศึกซึ่งเป็นทหารเขมรภายในวันที่12พฤศจิกายนนี้ ปล่อยทั้งหมดกี่คนก็ไม่รู้แต่มันมีทั้งหมด12คนอ่ะ